สวัสดีค่ะ เราจิอากิ วันนี้เราจะมาเล่นเกม White Silly Space เป็นเกมสั้นๆ เรื่องราวมีอยู่ว่า เราตื่นขึ้นมาในห้องสีขาวอันใหญ่โต ไม่รู้ว่าเรามาอยู่ที่นี่ได้ยังไง แล้วที่นี่มันคือที่ไหน แล้วเราก็ได้เจอกับนักวิทยาศาสตร์คนหนึ่ง มาดูกันดีกว่าว่าเรื่องมันเป็นมายังไง ขอโทษนะ อ้าว ต้องกดคลิกเหรอ เดี๋ยวขอจุดเทียนก่อนนะแป๊บนึง เรียบร้อยละ ก็อะไรนำพาเธอให้มาที่นี่งั้นเหรอ จะรู้ไหมอ่ะ เปิดเกมมั้ง ขออภัยด้วยนะ จริงๆ ฉันควรจะเป็นฝ่ายพูดก่อนแท้ๆ ชื่อของผมคือเมอร์ มันย่อมาจากเมอร์ซี่นะ เอาละ เธอคงจะสงสัยว่าตอนนี้เธออยู่ที่ไหนสินะ อือฮึ ตอนนี้เธออยู่ในห้องของผมน่ะ ขอโทษนะ ถ้าเกิดว่ามันใหญ่เกินไปหน่อยนึงน่ะ คุณอยู่กับคนเยอะงั้นเหรอ เปล่าหรอก ผมอยู่คนเดียวน่ะ ที่นี่น่ะ ผมไม่ค่อยชอบอยู่ในที่ที่มีคนเยอะเท่าไหร่ อุ๊ย ตาเปลี่ยนไป ยังไงก็ตาม อะไรนำพาคุณให้มาที่นี่กันล่ะ หืม เข้าใจละ คุณมาที่นี่คนเดียวงั้นสินะ คุณรู้ไหม คุณไม่ควรจะมาที่นี่เลยนะ ที่นี่ไม่ใช่สถานที่สำหรับคุณเลย แล้วฉันมาที่นี่ได้ไง ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ผมก็แค่นั่งทำตัวชิวๆที่นี่ แล้วอยู่ๆ คุณก็มาอยู่ตรงหน้าผมเนี่ย อย่างกับเรื่องราวแสนแฟนตาซีเลยเนาะ ผมก็ชอบเรื่องราวแบบนั้นนะ มันดูเป็นเวทมนต์วิเศษ แล้วก็เหมือนกับความฝัน แน่นอนแหละว่าผมน่ะรักการฝัน เพราะว่าเธอรู้ไหม โลกในความเป็นจริงน่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันโหดร้ายมากเลยล่ะ เพราะงั้นผมชอบใช้เวลาในการนอนหลับ แล้วก็ฝันเกี่ยวกับอะไรก็ตามที่ผมอยากจะ หรือไม่บางที ผมอาจจะทำการทดลองอะไรที่ผมสนใจอยู่ก็ได้ ทดลองเหรอ ใช่ ผมลืมบอกไป ขอโทษทีนะ ก็ ผมก็แค่นักวิทยาศาสตร์คนหนึ่ง นักวิจัยไม่มีอะไรที่มันพิเศษไปกว่านั้นหรอก เกี่ยวกับความฝัน อ๋อ งั้นเธอก็คิดว่าตัวเองกำลังอยู่ในความฝันงั้นเหรอ ก็นะ ผมคงบอกเธอไม่ได้หรอกนะ ว่านี่น่ะเป็นความฝันหรือเปล่า แต่ว่า ทำไมเธอไม่ลองเช็คดูรอบๆห้องนี้ดูล่ะ อาจจะมีของที่สามารถตอบคำถามเธอได้นะ ให้แน่ใจด้วยล่ะว่าเช็คดูทุกอย่างน่ะ โอเค โอเค คลิกที่พรมค่ะ ไม่มีอะไรพิเศษค่ะ ทีวีล่ะ ทีวีมีตาด้วย หวัดดี เทียน ดับ ไม่ดับได้ไหม ต้องเป่าเหรอ โอ้ อะ ไฟดับ อย่าทำแบบนั้นอีกนะครับ โอเค กระจก คุณไม่เห็นอะไรเลย แปลกจัง ตู้เล็กๆ จะมีอะไรอยู่ในนั้นหรือเปล่านะ กระดาษเหรอ เก็บเอาไว้แล้วก็ลองไปถามเมอร์ดูดีกว่า แล้วทำไมไม่อ่านเองอะ ตัวกลมๆ ดำๆ ขนฟูๆ แล้วก็อุ่นๆ เป่าอีก ฟู นึกว่าเขาจะฆ่าเราซะแล้ว หืม อะไรครับเนี่ย เช็ครอบห้องนี่เสร็จเรียบร้อยแล้วเหรอ ไม่ต้องกังวลไปครับ คุณน่ะสามารถเช็คทุกอย่างในห้องนี้ได้นะ ไม่มีอะไรไม่ดีเกิดขึ้นหรอกนะ อย่าทำหน้าแบบนั้นดิ ผมจะทำให้คุณรู้สึกปลอดภัยแน่นอน เชื่อผมเถอะ จะไม่เชื่อก็เพราะหน้าเนี่ยแหละ และถ้าเกิดอะไรขึ้นกับคุณก็ตาม ผมจะช่วยคุณ ไม่ต้องกังวลไปนะ แล้ว บอกไปเรื่องที่เห็น โอ้ คุณเจออะไรด้วยงั้นเหรอ ไหนบอกผมสิว่าคืออะไร บางทีผมน่าจะช่วยได้นะ เกี่ยวกับกระดาษในตู้ โอ้ คุณเจองั้นเหรอ นั่นน่ะ เป็นงานวิจัยของผมเอง เกี่ยวกับมนุษย์น่ะ ผมทำหายไปตั้งหลายปีแล้วนะ ทั้งห้องก็มีอยู่แค่นี้อะนะ ไม่คาดคิดเลยว่าจะไปอยู่ในตู้นั่นน่ะ แต่ว่าขอบคุณคุณมากเลยนะ มนุษย์เหรอ อือฮึ ผมทำการทดลองเกี่ยวกับมนุษย์ด้วยเหมือนกัน อะ ยาวมาก เอ๊ะ เดี๋ยวนะ แล้วทำไม นี่มันเป็น บทที่เราเพิ่งสำรวจมานี่ ใช่เลย นี่ไงมีเทียนด้วย แต่ว่ามีแต่ชื่อเมอร์ ไม่มีฝั่งของผู้เล่นเลยแฮะ อย่างผมศึกษาเกี่ยวกับร่างกายของพวกเขา จิตใจของพวกเขา แล้วก็พฤติกรรมของพวกเขา มนุษย์แต่ละคนน่ะ มีความแตกต่างกันมากมายเลยนะ มีมนุษย์ที่ดี มนุษย์ที่ไม่ดี มนุษย์ที่ธรรมดา แล้วก็ยังมีอีกมากมาย มันฟังดูแล้วน่าสนใจมากเลยล่ะสำหรับผม เหมือนอย่างที่ผมอยากจะรู้ว่ามนุษย์ที่ดีจะอยู่กันยังไง แล้วมนุษย์ที่ไม่ดีเนี่ย เขากินอะไรกัน ต้องทำยังไง แล้วนายเป็นมนุษย์แบบไหนอ่ะ ผมน่ะเหรอ มันอาจจะแปลกนิดหน่อย แต่ผมไม่ใช่มนุษย์ ผมก็แค่ บางสิ่งที่มีชีวิต และมีความสามารถในการเปลี่ยนรูปร่าง แล้วก็ขนาด ไม่ต้องกังวลไป ผมไม่ใช่สกินวอล์กเกอร์ ผมไม่ทำร้ายคุณหรอก ไม่ต้องใส่ใจเรื่องของผมหรอก เอาเป็นว่าเรามาคุยเรื่องหัวข้อเกี่ยวกับคุณกันต่อดีกว่าไหม เรื่องกระจก คุณไม่เห็นภาพสะท้อนของตัวเองในกระจกงั้นเหรอ นั่นแปลกนะ เดี๋ยวนะ คุณเป็นแวมไพร์อย่างนั้นเหรอ หืม <laughs> ผมแค่ล้อเล่นน่ะ อย่ามองผมแบบนั้นสิ กระจกนั่นอาจจะแตกก็ได้นะ เดี๋ยวผมจะลองไปเช็คดูหลังจากนี้แล้วกันนะ โอเค มีอะไรอีกไหม เกี่ยวกับทีวี หืม มันคุยกับคุณงั้นเหรอ งั้นนั่นก็หมายความว่ามันชอบคุณมากไงล่ะ ทีวีน่ะ ไม่ได้พูดคุยกับใครบ่อยๆหรอกนะ ใช่ใช่ทีวีชอบเธอ ทีวีน่ะ เคยเจอกับสิ่งมีชีวิตที่น่าเบื่อมามากเลย แต่เธอน่าสนใจ ถามเกี่ยวกับทีวี อือฮึ ผมสร้างทีวีขึ้นมา ขอโทษด้วยนะ ที่ไม่ได้บอกเรื่องนี้ ทำให้คุณกลัวหรือเปล่า อย่าพูดแบบนั้นสิ ทีวีไม่ได้น่ากลัวนะ ให้ทีวีได้พูดคุยกับสิ่งมีชีวิตที่น่าสนใจ ได้โปรด ได้โปรด ก็ได้ก็ได้ จะให้เวลาทั้งสองคนได้คุยกันแล้วกันนะ สิ่งมีชีวิตที่น่าสนใจ ยินดีที่ได้รู้จัก ลองถามเกี่ยวกับเรื่องที่นี่ดู ที่นี่คือพื้นที่สีขาว แต่เมอเรียกมันว่าห้อง และเมอยังเป็นคนสร้างที่นี่ขึ้นมาด้วย และเหตุผลที่ทีวีคิดว่าเธอน่าสนใจ ก็เพราะ รูปลักษณ์ของเธอ ตัวตนของเธอ สิ่งมีชีวิตที่ทีวีเคยพบเจอมาก่อนหน้านี้ มักจะมาที่นี่โดยเมอร์พาพวกเขามา แต่เธอคือคนเดียวที่มาที่นี่ด้วยตัวเอง ทีวีประทับใจ น้องทีวีนี่น่ารักดีนะ ทำไมเมอร์ถึงพาพวกเขามาที่นี่ล่ะ เพราะว่าพวกเขาตายแล้วอะไร เมอร์นำสิ่งมีชีวิตที่ตายแล้วมายังที่แห่งนี้ ก่อนจะส่งพวกเขาไปที่โลกหลังความตาย เอ๊ะ แปลว่านี่คือโลกระหว่างความเป็นความตายอย่างนั้นเหรอ ทำไมเธอดูสับสนนักล่ะ เมอร์ไม่ได้บอกเธอเหรอ ว่าเธอน่ะ เอาละเอาละได้เวลาต้องพักแล้วละมั้ง เนอะทีวี แต่ทีวียังอยากจะ ทีวี นายช่วยเป็นเด็กดีสักครู่หนึ่งได้ไหม อุ๊ย ดีมาก นายเป็นใครอ่ะ ผมว่าคุณน่าจะรู้เรื่องของผมมาเยอะแล้วนะ แต่ก็ไม่เป็นไรหรอกนะ ที่คุณจะคิดว่าผมมีความลับอยู่เยอะแยะ แต่พวกเราไม่ได้มาที่นี่เพื่อพูดคุยกันเรื่องของผม เนอะ วันนี้ ตอนนี้ พวกเราอยู่ที่นี่ เพื่อที่จะคุยเรื่องของคุณ มีคนเคาะประตูน่ะ ทำไมคุณไม่ลองไปเช็คที่ประตูล่ะ หมายถึงประตูจริงๆน่ะ ไม่ เสียงนั้นดังมาจากด้านหลัง แต่ประตูห้องเราอยู่ด้านหน้า หน้าคอม <laughs> ไม่ต้องกังวลไป เดี๋ยวผมจะรอคุณ เราต้องเดินไปจริงๆเหรอ ไปที่ประตูห้องเราเนี่ย ไม่มั้ง ผมขอถามอะไรหน่อยได้ไหมก็ คุณจะไม่ไปเช็คที่ประตูหน่อยเหรอ ขออภัยด้วย ผมอาจจะเข้าใจผิดไปเอง ผมแค่รู้สึกว่ามีใครอีกคนนึงอยู่ในห้องนี้ เฝ้ามองพวกเรากำลังคุยกันน่ะ ขอโทษนะ ผมทำให้คุณกลัวหรือเปล่า มาก ทำไมฉันถึงอยู่นี่อ่ะ ผมคิดว่าคุณรู้คำตอบนั้นแล้วนะ ทีวีให้คำใบ้กับคุณไปแล้วนี่ ไม่ใช่เหรอ ใช่ คุณตายไปแล้ว แต่ว่ามันก็น่าแปลกนะ เพราะว่าทั้งที่คุณตายไปแล้ว แต่คุณกลับมาที่นี่ด้วยตัวเอง เพราะงั้นมันก็เลยทำให้ผมคิดว่าน่าจะมีอะไร error หรือบางทีคุณอาจจะพิเศษก็ได้ ทีวีน่าจะบอกเรื่องผมให้คุณฟังแล้วใช่ไหม เกี่ยวกับที่ว่าผมพาคนตายมายังที่แห่งนี้ ก่อนที่จะพาพวกเขาไปยังโลกหลังความตาย แต่นั่นก็เหมือนอย่างที่ผมพูดไปนั่นแหละที่รัก ผมก็แค่นักวิทยาศาสตร์คนหนึ่ง ถึงแม้ว่าตอนนี้คุณอาจจะคิดว่าผมเป็นยมทูตก็ได้ แล้วฉันตายได้ไงอ่ะ คุณตกลงมาจากตึกที่สูงมากๆนะสิ ช่างน่าสงสาร ผมไม่รับรู้ถึงความรู้สึกทางด้านกายภาพก็จริงนะ แต่มันคงจะเจ็บมากเลยใช่ไหมล่ะสำหรับคุณ ผมพูดถูกไหม คุณจะส่งฉันไปในที่แบบไหนเหรอ หืม หมายความว่ายังไงนะ อ๋อ <laughs> น่ารักจริงนะ คุณกำลังจะพูดถึงเรื่องสวรรค์แล้วก็นรกใช่ไหม ผมเกือบจะลืมไปเลยนั่นเนี่ย ว่านั่นก็ถือเป็นหัวข้อที่ผมยังจะพูดด้วยนานแสนนานมาแล้ว มันดูเป็นเรื่องเหลือเชื่อ แล้วก็เป็นปริศนาใช่ไหม พวกเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันหน้าตาเป็นยังไง มันจะรู้สึกยังไงถ้าพวกเราไปอยู่ในสถานที่แบบนั้น ก็มีเพียงไม่กี่คนละนะ ที่ได้ไปเยือนสวรรค์หรือไม่ก็นรก แล้วก็กลับมาแบบมีชีวิตมาบอกประสบการณ์น่ะ และผมเองก็สงสัยด้วยเหมือนกัน ว่ามันจะหน้าตาเป็นยังไง แต่ว่าขอโทษด้วยนะ สิ่งมีชีวิตที่ดูน่าสนใจ มันไม่มีสวรรค์หรือนรกให้คุณไปหรอกนะ เพราะว่า คุณรู้ไหม เมื่อมนุษย์และสัตว์ได้ตายลง จุดปลายสิ้นสุดของทุกสิ่งมีชีวิตก็คือหวนคืนสู่ธรรมชาติ ฟังดูตลกเนอะ แต่ว่า ทำไมคุณถึงไม่ลองคิดเรื่องแบบนี้ดูล่ะ สถานที่ที่ฝังศพของคุณก็คือ ในหลุมฝังศพสุสานที่อยู่ใต้ดิน สถานที่ที่ร่างกายของคุณจะอยู่ในโลงศพ และถูกแผดเผา หรือสถานที่ที่มีประเพณีที่ว่าต้องเอาขี้เถ้าของคุณไปละลายลงแม่น้ำเมื่อคุณตายครบ100 วัน เห็นมา ไม่ว่าจะพื้น แม่น้ำ ท้องฟ้า ทุกสิ่งล้วนแล้วก็คือธรรมชาติ เพราะงั้นคุณไม่ได้ไปไหนเลย คุณก็แค่หวนคืนกลับไป หรือว่าคุณยังอยากจะเลือก ว่าธรรมชาติแบบไหนที่คุณควรจะกลับไปอยู่งั้นเหรอ ถ้าคุณอยากจะเลือก งั้นผมจะให้เวลาคุณได้เลือกตัดสินใจแล้วกัน เกี่ยวกับการกลับไป กลับไปงั้นเหรอ ก็ ผมก็เพียงแต่เห็นเหล่าผู้คนหวนคืนกลับสู่ธรรมชาตินะ แต่ว่าผมไม่เคยเห็นพวกเขาหวนคืนสู่การมีชีวิตเลย ก็ถ้าเกิดว่าที่คุณหมายถึงคือการหวนคืนสู่การมีชีวิตแล้วล่ะก็นะ บางทีคุณอาจจะต้องให้บางสิ่งกับผม เขาเรียกกันว่าอะไรนะ ข้อตกลงแลกเปลี่ยน อย่างนั้นเหรอ บางทีคุณน่าจะให้เทียนกับผม และผมก็จะให้อีกชีวิตหนึ่งกับคุณกลับไป หรือไม่ ไม่จำเป็นหรอก เมอไม่จำเป็นจะต้องให้ชีวิตกับเธอ สิ่งมีชีวิตที่น่าสนใจ ยินดีที่ได้พบกันอีกครั้ง ทีวีรู้ว่าเธอน่ะน่าสนใจมากๆ และมันพิเศษมากเลย ทีวี นายหมายความว่าอย่างไงน่ะ ทีวีรู้แล้วล่ะ สิ่งมีชีวิตที่น่าสนใจน่ะ คือ แมว เอ๊ะ เอ๊ะ ฮะ ทีวีไม่ได้โกหกนะ ทีวีพูดความจริง อ๋อ เพราะว่าแมวมี9ชีวิต สิ่งมีชีวิตที่น่าสนใจ เธอน่ะ เป็นแมวที่ตกลงมาจากที่สูงมากๆ แล้วก็ตาย เพราะว่าเล่นกับนก ปกติแล้วน่ะ แมวมีอยู่9ชีวิต และเธอตายไปแค่ชีวิตเดียว เพราะงั้นนั่นหมายความว่า เธอยังมีอีกตั้ง8ชีวิตแน่ สุดยอดเลย หืม ที่ทีวีพูดมาก็จริงแล้วนะ แล้วทำไมเธอถึงไม่บอกฉันล่ะว่าเธอเป็นแมว หนูจะรู้ไหมอ่ะ ต้องร้องเมียวให้ฟังไหม ก็ฉันไม่รู้เกี่ยวกับประเภทหรือว่าชื่อของสัตว์หรอกนะ เพราะว่าฉันยังเรียนเรื่องของมนุษย์อยู่ โทษที โลกเนี่ยมีอะไรให้ต้องเซอร์ไพรส์ตลอดเลยนะ ยังมีอีกหลายเรื่องที่ฉันต้องเรียนรู้ ไม่คิดแบบนั้นเหรอ เอาล่ะ แล้วอยากจะกลับไปไหมล่ะ ฉันคิดว่าเธอน่าจะหาสถานที่ที่แสนวิเศษได้อีกเพียบ อาหารที่อร่อยอีกมากมาย เพื่อนอีกมากมาย แล้วก็ผู้คนอีกหลายประเภท เธอมีตั้ง8ชีวิตนี่ ใช้ชีวิตของเธอให้เต็มที่เถอะนะ เพราะงั้น อยู่นี่ แม้ที่เธอพูดเนี่ยน่ารักซะจริงนะ แต่ฉันคิดว่าเธอควรจะกลับไปนะ เธอกลับมาที่นี่ได้ทุกเมื่อนั่นแหละนะ ฉันและทีวีจะอยู่ตรงนี้เสมอ แต่ว่าอย่ากลับมาบ่อยนักล่ะ โอเค แค่ล้อเล่นน่ะ แต่ว่าบางทีพวกเราอาจจะได้พบกันอีก ในสถานที่อื่นนะ ดูสิดูสิ ประตูแหละ แล้วเจอกันอีกครั้งนะ แมวที่น่าสนใจ อย่าลืมทีวีนะ โอเค เปิดไม่ได้สินะ มานี่ เดี๋ยวฉันเปิดให้ ยังมีทางอื่นในการกลับไปอยู่นะ รู้ไงรู้ คราวนี้ต้องลาก่อนจริงๆแล้วสินะ ทีวีจะต้องคิดถึงเธอแน่เลย แมวที่น่าสนใจ เมอเองก็จะคิดถึงเธอด้วย ผมยังไม่ได้พูดอะไรแบบนั้นสักหน่อย ยังไงก็ตาม นี่ถือเป็นการบอกลาจริงๆแล้วนะ เพราะงั้น เอาไว้เจอกันใหม่นะ เจ้าตัวน้อย ค่ำคืนที่ดาวเต็มท้องฟ้ากับดาวตก คุณกลับมาจริงๆ กลับมามีชีวิต คุณเจ้าลูกแมวตัวน้อยสีดำ เงยหน้าจ้องมองบนท้องฟ้า และคิดเกี่ยวกับเรื่องตลกที่คุณได้พูดคุยกับใครบางคน กระจกที่พังนั่น เรื่องที่คุณไม่เห็นเงาสะท้อนของตัวเอง ก็แค่เพราะว่าคุณเตี้ยเกินไปที่จะเห็นตัวเองในกระจก แล้วคุณก็นั่งอยู่บนพื้น เงยหน้าขึ้นมองกระจกที่อยู่บนกำแพง พรมที่คุณคิดว่าเป็นแค่พรมธรรมดาตอนแรก แต่จริงๆแล้วซ่อนความลับพิเศษบางอย่างเอาไว้อยู่ข้างใต้ หรือทีวีที่สามารถพูดคุยได้และยิ้มได้ เทียนเล่มเล็กๆที่คุณเป่าไป2ครั้งหรืออาจจะ3ครั้ง แต่ว่าก็มักจะมีใครบางคนคอยจุดมันขึ้นมาอีกครั้ง ไม่ว่าจะอะไรก็ตาม นั่นเป็นความฝันที่พิลึกที่สุดที่คุณเคยฝันเลย คุณคิดแบบนั้นกับตัวเอง และเรื่องตลกอีกเรื่องนึงก็คือ คุณอยากจะอยู่ในที่สีขาวนั่น ในพื้นที่นั้น ตลอดไป คุณอยากที่จะเป่าเทียนนั่นทุกครั้งที่คุณอยากจะเป่า คุณอยากจะคุยแล้วก็อยากจะหัวเราะกับทีวีนั่น คุณอยากจะข่วนพรมนั่น แล้วคุณก็อยากจะเจอกับคนคนนั้นอีกครั้ง คุณค่อยๆหลับตาลง และสายลมเย็นๆ ก็ทำให้คุณรู้สึกง่วงนอน หืม แม่ อะไรพาเธอให้มาอยู่ตรงนี้ล่ะเนี่ย คุณลืมตามองดู แล้วก็เงยหน้าขึ้นมองดูคนคนนั้น คนที่ยืนอยู่ตรงหน้าคุณ คุณก็แค่ไม่อยากจะเชื่อสายตาตัวเองเลย คุณไม่ได้คาดหวังว่าความปรารถนาที่แสนน่าตลกนั่นจะเป็นจริง ในที่สุด คุณก็ได้พบกับคนคนนั้นอีกครั้ง ข้างนอกนี่มันหนาวนะ แล้วก็พายุใกล้จะมาแล้ว เธอไม่ควรมาอยู่ตรงนี้เลยนะ คุณกระโดดเข้าสู่อ้อมแขนของเขา คุณยังคงจำได้ถึงกลิ่นของเขา ลักษณะการพูดของเขา และดวงตาของเขา นี่คือเมอร์ซี่ ผมไม่รู้เหมือนกันนะว่าทำไมผมถึงได้รู้สึกแบบนี้น่ะ แต่ว่าพวกเราเคยพบเจอกันมาก่อนที่ไหนหรือเปล่า คุณพยักหน้า และกระพริบตาช้าๆ งั้นเหรอ งั้นก็ ยินดีที่ได้พบกันอีกครั้งนะ เจ้าตัวน้อย ผมชื่อว่าเมอร์ ย่อมาจากเมอร์ซี่นะ จะว่าไปเธอมีชื่อหรือยังเนี่ย ดูเหมือนว่าเธอจะยังไม่มีชื่อสินะ งั้นก็ไม่เป็นไร ยังไงเราก็กลับบ้านกันก่อนเนอะ และหลังจากนั้นเราก็มาเลือกชื่อให้กับเธอกัน โอเค หุ่นยนต์ของผมน่าจะชอบเธอแน่ ดูนั่นสิ ดาวตกละ ทำให้ผมนึกถึงกลอนหนึ่งเลยนะ ขอนึกก่อนนะ เธอคือดาวตกที่ฉันเห็นในสถานที่อันแสนห่างไกล เธอพาดผ่านท้องฟ้าของฉัน ทำให้ดวงตาของฉันได้เปล่งประกาย เพราะงั้นฉันถึงได้ ต่อจากนี้อะไรนะ ลืมแล้วสิ เอาเถอะ ช่างมันเถอะ ยังไงซะก็มีผู้คนมากมายเคยพูดเอาไว้ ถ้าเกิดว่าเห็นดาวตกแล้วก็สามารถขออธิษฐานได้ เธอได้ขออธิษฐานหรือเปล่า คุณก็พริบตาช้าๆอีกครั้งหนึ่ง นั่นก็ดีแล้วล่ะ เก็บคำขอของเธอเอาไว้เป็นความลับนะ เพราะว่ามันจะเป็นจริงในสักวันหนึ่ง ผมเองก็มักจะขออธิษฐานนะ แต่ว่ามันก็ไม่เคยเป็นจริงเลย บางทีผมอาจจะโชคไม่ดีละมั้ง แต่ใครจะรู้ล่ะ บางทีเธออาจจะเป็นโชคดี แล้วก็เป็นสิ่งพิเศษด้วย คุณหัวเราะในความคิดของตัวเอง เป็นสิ่งมีชีวิตที่น่าตลกและน่าสนใจจริงๆ คุณคิดแบบนั้นกับตัวเอง คุณค่อยๆหลับไปในแขนของเมอร์ เขายิ้มออกมาแล้วอุ้มคุณ เจ้าลูกแมวตัวน้อยสีดำกลับบ้านไป จบแล้ว แม้มันพลิกล็อกกลายเป็นว่าเราเป็นแมวเฉยเลย นึกว่าเราเป็นคน และไอ้ที่เราจิ้ม <laughs> ก็เป็นแมวเหรอเนี่ย คือร่างของเราหรือ ก็จบไปแล้วนะคะกับเกม White Silly Space นึกว่าจะมีอะไรสยองสยองรอเราอยู่ ก็บรรยากาศเขาทำมาแบบนั้นนี่นา ที่ไหนได้ เรื่องแมวแมวเงาเงา อบอุ่นซะไม่มี สุดท้ายแล้วก็เป็นแมวที่ดูเหมือนก้อนกลมๆโมจิ หรือไม่ก็ลูกบอล วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอขอบคุณที่เข้ามารับชม ถ้าใครที่ชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ บ๊ายบาย เป็นแมวก็ต้องนอนสินะ